ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Rebel Moon Part 2 The Scargiver นะครับก็ Rebel Moon ภาคแรกเนี่ยสำหรับผมก็ได้มีโอกาสไปดูรอบ พิเศษในโรงภาพยนตร์เรื่องย่อของภาคนี้ก็พูดง่ายๆคือมันเป็นเรื่องราวต่อจาก Part 1 Child of Fire ตัวละครทั้งหมดได้กลับมาที่ ดาวเวลแล้วก็ต้องรับมือกับการมาของกองทัพจาก Mother World นะครับ ก็หลังดูจบสำหรับผมแล้ว นี่เป็นหนังภาคต่อที่ เอากันตรงๆนะสำหรับผมผมค่อนข้างผิดหวังนะครับ ด้วยการที่เป็นหนังของ Zack Snyder คือมันหวังอะไรมากกว่านี้แต่ว่าผมรู้สึกว่า เรื่องนี้เหมือนเขาต้องการจะให้เป็นภาคเดียวกันตอนแรกครับ พูดง่ายๆคือ part 1 part 2จะต้องรวมกันเป็น part เดียวแต่เหมือนกับทางบอร์ดบริหารน่าจะสั่งให้แบ่งเป็นแบบเฮ้ย2 part ดีกว่ามั้ง โดยภาคเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเน้นแอคชั่น ในครึ่งหลัง ครึ่งแรกเนี่ยยอมรับว่าค่อนข้างจะหลับแล้วก็เผลอๆคือพล็อตมันเชยด้วย คือรู้สึกว่าตัวหนังอ่ะมันดูแล้วแบบน่าเบื่อในช่วงแรกก่อนจะมามันในช่วงท้ายครับแล้วแบบ ตัวอย่างก็เหมือนกับ ที่เราเห็นในหนังทั้งเรื่องครับคือ ข้อเสียของตัวอย่างของหนัง Zack Snyder เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้คือเหมือนกับเผยให้หมดไปเลยอ่ะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ คือภาคเนี้ย ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่เอาเลยอ่ะมันจะเอาแต่ความมันเนื้อเรื่องมันเต็มไปด้วยความอีหยังวะคือมันจะเน้นการเล่าย้อนอดีตใช่ไหมครับเล่าย้อนอดีตเราก็ยังไม่รู้สึกแบบ อยากรู้เกี่ยวกับโลกของ Rebel Moon จักรวาล Rebel Moon เพิ่มเติมเลยครับ ข้อเสียกันก่อนแล้วกันข้อเสียกันของหนังภาคนี้เลยคือผมรู้สึกว่าตัวหนังอ่ะมันเล่าแบบโอ้โหค่อนข้างน่าเบื่อมากในช่วงแรกมันเล่าเชยด้วยแล้วพอมันเชยทุกอย่างมันเดาได้ในเรื่องครับเดาได้ตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็มีโมเมนต์ที่แบบอีหยังวะให้เราเห็นเยอะมากครับ ครึ่งแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นการปูเรื่องซึ่ง เราได้เห็นฉากเกี่ยวข้าวประมาณแบบ 20-30 นาทีอันนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าตัวหนังมัน เล่าแบบเชยมากอ่ะคือเล่าแบบเรารู้ทุกอย่างมาแล้วอ่ะคือผมรู้สึกว่าผิดหวังกับหนังภาคนี้เพราะว่าคือดูแล้วแบบมันไม่ได้พยายามจะทำอะไรที่แบบแปลกใหม่หรือว่าพยายามจะ ดึงเราเข้าสู่จักรวาลนี้ได้เลยครับคุณไปดูแบบ Dune Star Wars ผมเชื่อว่าเรื่องแบบนั้นอ่ะมันน่าจะสื่อสารแล้วอธิบายเรื่องราวออกมาให้คนดูรู้เรื่องได้แบบค่อนข้างดีกว่านะ ฉากดราม่าในเรื่องสำหรับผมอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ่ะคือเหมือนกับฉากย้อนอดีตที่ปมของตัวละครเหมือนกับใส่มาม็อบแวมแวมอ่ะแล้วเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับถามว่าสนุกไหม มันก็ดูสนุกแหละแต่ ยอมรับว่าครึ่งแรกอ่ะจะหลับคือก็ดูนาฬิกาเลยว่าแบบโอ้โหจะสนุกกี่โมงวะเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าตัวร้ายเนี่ย ก็ยังเป็นข้อเสียอยู่เหมือนเดิมครับคือตัวร้ายในภาคนี้ มันคือตัวร้ายในภาคแรกนั่นแหละแต่ว่า มันไม่ได้รู้สึกแบบ น่าจดจำอะไรเลยอ่ะคือดูจบก็แบบจบไปสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า ตัวร้ายขาดเสน่ห์แล้วก็ตัวร้ายที่เป็นบอสใหญ่อ่ะ ไม่สปอยแล้วกันนะว่ามีบทบาทอะไรแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเหมือนกับเขาตั้งใจกักไว้ภาคต่อกักไว้แบบโอ้โหอย่างที่การให้สัมภาษณ์มาคือรู้สึกจะเป็น6ภาคเลยมั้งซึ่งสำหรับผมแล้ว ถ้าสมมติคุณทำได้แค่นี้คุณจะปูอะไรต่ออ่ะผมว่าพอแค่นี้เถอะครับเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้รู้สึกน่าสนใจขนาดนั้นแล้วโลกจักรวาลสำหรับผมแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่ขนาดนั้นด้วยครับ ในภาคนี้มาอยู่ในโลกโลกเดียวด้วยมันไม่ได้เน้นการปูโลกจักรวาลอะไรมากมายทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเนื้อเรื่องมันไม่เน้นอะอย่างที่ผมบอกอะครับแล้วในภาคนี้ผมรู้สึกว่า CG บางฉากมันก็เหมือนกับหลุดมาจากวิดีโอเกมก็มีอะ มันก็เลยรู้สึกว่าทำให้ ค่อนข้างรู้สึกผิดหวังกับงานของ Zack Snyder ในเรื่องนี้นะคือเข้าใจว่าแบบแบ่งครึ่งจากทุนในภาคแรกเหมือนกับภาคแรกคือเขาเอางบไปลงทุนกับดาวเยอะแล้วอะแต่ว่าในภาคนี้มันเหมือนกับ อยู่ในสถานที่เดียวดาวเดียวซะมากกว่าครับ แล้วตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับข้อดีของหนังภาคนี้คง หนีไม่พ้นเรื่องงาน production เหมือนเดิมนะครับคือเรายังรู้สึกว่า งาน production ของ Zack Snyder ทั้งการตัดต่อที่แบบเน้น slow motion การเป็นงานของ Zack Snyder เนี่ยเราจะได้เห็นรายละเอียดที่ใส่ไว้มากมายครับ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกแบบ เป็นจุดเด่นของหนังเป็นการอ้างอิงถึงหนังคลาสสิกอย่าง Seven Samurai นะครับของอากิระคุโรซาวะก็สำหรับผมแล้วเรื่องนี้คือ เหมือนเขาพยายามจะก๊อปมาแล้วแบบมันเชยแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่า มีความแตกต่างอะไรมากมายด้วยสิ่งหนึ่งที่สำหรับผมแล้ว เป็นจุดที่แบกหนังเรื่องนี้เลยคือนักแสดงครับนักแสดงทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้ดีมาก แล้วทำให้ตัวละครที่มันรู้สึกแบบทื่อๆมันดูมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ แล้วพอดูจบเราก็พอจดจำตัวละครได้นะแต่อย่างที่ผมบอกครับมันเหมือนไม่จบในตัวแล้วเหมือนจะอยากสร้างภาคต่อไปต่ออีก มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเสียดายว่าแบบคือถามว่าแอคชั่นมันสุดไหมแอคชั่นมันสุดครับแล้วแบบเรารู้สึกว่าการตัดต่อในเรื่องนี้ถือว่าดูรู้เรื่องนะไม่ได้รู้สึกแบบเวียนหัวเลย ก็สรุปแล้ว Rebel Moon Part 2 The Scargiver เป็นภาคต่อที่แบบโอ้โหช่างบทเลยอะคือรู้สึกว่าแบบเขาไม่เน้นอะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเน้นกับบทด้วยแหละ แล้วตัวหนังก็ยังหวังภาคต่ออีกครับ คือ สำหรับผมแล้วอะคือรู้สึกว่ามันจักรวาลมันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นอะเรารู้สึกว่าแบบผิดหวังมากอะว่าแบบเฮ้ยทำไมคุณถึงแบบ มีโอกาสที่จะ หยิบ จักรวาล Star Wars ที่คุณไม่ได้ทำกับ Star Wars มาทำแล้วคุณยังทำให้มันรู้สึกแบบเชยได้ขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกแตกต่าง จากจักรวาลอื่นมากเท่าไหร่มันเหมือนแบบ ผสมผสมมาแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกแบบมีความโดดเด่นเป็นของตัวเองเลยอะ ตัวละครก็รู้สึกว่า มันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นอะสำหรับผมนะแล้วเหมือนกับภาคแรกอะยังมีแบบฉากที่น่าจดจำหรือว่ามีงานภาพที่แบบดูสวยงามกว่านี้ภาคนี้รู้สึกว่าแบบมันดูจืดไปเลยอะถ้าสมมติให้ถามว่า ผมชอบภาคไหนมากกว่ากันผมก็คงต้องชอบภาคแรกมากกว่าครับสำหรับภาคนี้ผมรู้สึกว่าบทบางบทอะมันดูอีหยังหวะมากอะคือดูรู้สึกแบบโอ้โหคือปวดหัวเลยอะแล้วการแสดงของตัวร้ายหลักเนี่ยผมขอไม่พูดแล้วกันว่ามีบทมากเท่าไหร่สำหรับผมแล้ว คือดูแล้วแบบ ปวดหัวแทนว่ะเพราะว่า นี่คือจะเป็นตัวร้ายหลักในจักรวาลเนี่ยนะแต่แบบทำไมมันดูโง่ขนาดนี้ ผมไม่สปอยเยอะแล้วกันคงต้องไปดูเอาเองนะครับแต่สำหรับผมแล้ว เรื่องนี้ คือแอคชั่น งานสร้างการตัดต่อสไตล์ Zack Snyder เป็นสิ่งที่แบกหนังเรื่องนี้ครับแต่สำหรับผมแล้วบทหนังของภาคนี้คือแบบไม่เอาเลยอ่ะคือมันรู้สึกแบบโอ้น่าผิดหวังมาก แล้วอย่างที่ผมบอกครับ Rebel Moon เป็นหนังที่สำหรับผมแล้วผมอยากดูมากที่สุดในปีที่แล้ว1ใน10นะ แต่ว่าคุณทำแบบนี้สำหรับผมแล้วผมผิดหวังมากครับแล้วแบบผมก็รู้สึกว่า Army of the Dead สำหรับผมผมก็ยังชอบนะแต่ว่าภาคนี้ ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่เอาเลยอะเรารู้สึกว่า มันทำได้แค่นี้หรอ potential มันมีตั้งเยอะแต่ว่าคุณทำได้แค่นี้สำหรับผมผมค่อนข้างผิดหวังเลยครับก็ Rebel Moon Part 2 The Scargiver ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจ หมาเกะหนังด้วยนะครับ